วันนี้ทำไม map tower ดูแปลกๆชอบกลแฮะ
รู้สึกว่าตัวเราเล็กลงหรือไม่ก็แมปใหญ่ขึ้นนะพี่ฝน
ใช่ตัวเราเล็กลงหรือเปล่า
ฉันว่าตัวเราน่าจะเล็กลงนะเนี่ย
จริงด้วยนี่ไง ทางกระโดดกว้างชะมัดเลยตัวเราเล็กลงจริงๆด้วย
ขนาดบล็อกยังใหญ่กว่าตัวเราเลย
ใช่แล้วเราจะทำยังไงกันดีล่ะดูท่าทางเราน่าจะต้องกระโดดไปกันนะ
เรื่องกระโดดไม่ใช่ปัญหาลองกระโดดดูก่อนนี่
แต่เดี๋ยวก่อน tower ด้านบนก็อย่างสูงเพราะฉะนั้นตอนนี้ตัดสินใจแล้ว
จะทำอะไรพี่ฝน
กระโดด
กระโดดลงไปอะเหรอ
ดูท่าทางเส้นทางเมื่อกี้นี้น่าจะไม่ใช่เส้นทางที่ถูกต้อง
ถ้าอย่างนั้นตามมาเลยปกติต้องกระโดดจากด้านในนะ
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนี่ไงเราจะต้องเข้ามาใน map tower แต่เกิดปัญหาใหญ่แล้ว
ทำไมมีกระจกกั้นอยู่เนี่ย
กระจกกั้นอยู่เหรอแต่เดี๋ยวก่อนนี่ไงเจอเส้นทางลับแล้ว
ใช่แล้ว ทางลับอยู่ตรงไหนอะ
นี่ไงมีบล็อกที่มีช่องว่างอยู่
อ๋อเข้าใจแล้ว
งั้นตอนนี้ตามมาได้เลย
งั้นก็ปีนขึ้นทางนี้ใช่หรือเปล่าเนี่ย
น่าจะใช่นะมีบันได
พี่ฝนอยู่ไหนอะ
พี่ฝนกำลังปีนบันไดมาเหมือนกัน
ปีนดีๆระวังตกลงไปพี่ฝน
แต่เดี๋ยวก่อนเมื่อกี้นี้เหมือนกับว่าพลังงานน่าจะลด
พลังงานลดเพราะเราเดินผ่านเลเซอร์
จริงเหรอ
จริงแล้วก็ตอนนี้ทางแยกเป็นสองฝั่ง
เดี๋ยวก่อนนะมีเลเซอร์ขวางทางเพราะฉะนั้นเราอาจจะต้องระมัดระวังมากขึ้นกว่าเดิม
แต่บางทีก็จะต้องเดินเหยียบเลเซอร์ไปด้วยนะ
จริงเหรอ
จริงฉันว่าไม่งั้นจะกระโดดไม่ผ่าน
นี่ไงงั้นฉันมาทางซ้ายก็แล้วกัน
กระโดดตามมาได้เลยพี่ฝนแต่ระวังด้วยนะ
ระวังให้ดีนะบล็อกเขาหลอกเรานะ
บล็อกเขาหลอกเราคืออะไรอ่ะ
บล็อกเขาหลอกเราไงบล็อกสามารถเขาเรียกว่าอะไรนะเหมือนชิงช้านะ
บล็อกขยับได้
ใช่บล็อกขยับได้นี่ไงตรงนี้ เราจะต้องระมัดระวังให้ดีเพราะว่าพลังงานจะลด
กระโดดมาทีหลังพี่เอกระวังตกนะ
ระวังจะหล่นนะทุกคน
ตรงนี้เป็นบันไดเหรอเนี่ย
บันไดแต่ว่าตัวเราเล็กเกินไปเราก็เลยปีนบันไดขึ้นมาได้อย่างสบาย
แล้วก็ ทำไมบล็อกสีชมพูตรงนี้ถึงดูแปลกตาจังเลย
บล็อกสีชมพูอย่างนั้นเหรอ
ลองกระโดดดูดีไหม
จริงด้วยสินะบล็อกนี้ดูท่าทางน่าจะหายไปอย่างแน่นอนเลย
หายไหมพี่ฝน
หายระวังให้ดีนะบล็อกหายไปเฉยเลย
แล้วทำไงอ่ะ
จะต้องรอให้บล็อกกลับมาก่อน
นั่นไงบล็อกกลับคืนมาแล้ว
ใช่บล็อกกลับคืนมาแล้วเพราะฉะนั้นตอนนี้จะต้องกระโดด
ไม่ต้องกระโดดแค่เดินก็ผ่านได้
ผ่านได้ของจริงเพราะว่าตัวเราเล็กจิ๋วก็เลยผ่านได้ไง
อ้าวไปไหนแล้วล่ะ
แย่แล้ว หล่นน่ะ
พี่ฝนหล่นเหรอ
ใช่หล่นเดี๋ยวมาใหม่นะ
งั้นเดี๋ยวพี่เอกเป็นตัวแทนกระโดดไปต่อเองแล้วกันนะ
ตัวแทนของหมู่บ้านใช่ป่ะ
ตัวแทนของหมู่บ้าน
ดีจังเลยแต่เดี๋ยวก่อนแย่แล้ว
ทำไมอ่ะ
หล่นอีกแล้วพวกเรา
หล่นไปถึงไหนแล้วเนี่ย
เดี๋ยวตามไปก็แล้วกัน
ระวังดิพี่ฝน
กระโดดยากเหมือนกันนะเนี่ยพอเราตัวเล็กจิ๋วน่ะ
ตอนนี้เราลงมาอยู่ที่เดียวกันแล้วนะ
เมื่อกี้หล่นเหรอ
กระโดดแล้วตกลงมา
เพราะฉะนั้นตอนนี้เราจะต้องตั้งใจไปใหม่
เดี๋ยวก่อนพี่ฝนกระโดดไปเหยียบแล้วกระโดดกลับมาทำไมอ่ะ
บล็อกหายไปเฉยเลย
ก็ต้องหายอยู่แล้ว
บล็อกหายไปเฉยไม่ได้การแล้วคราวนี้เขาหลอกเรา
ระวังด้วยนะ
ใช่เขาหลอกเราเพราะฉะนั้นเส้นทางข้างหน้าจะต้องมีบล็อกที่หลอกเราแบบนี้อีกอย่างแน่นอนแหละ
จริงๆแล้วก็ไม่มีอะไรนะเดินผ่านมาได้เลยเนี่ย
นี่ไงเพราะเราตัวเล็กจิ๋วเราก็เลยกระโดดผ่านแต่ว่า ตรงนี้สิเราน่าจะต้องหล่นอย่างแน่นอนแหละ
ไม่หล่นหรอกเมื่อกี้พี่เอกกระโดดไปแล้ว
กระโดดผ่านไปแล้วเหรอ
กระโดดผ่านไปแล้ว
โอ้โหเก่งจังเลย
ตามมาได้เลย
กำลังตามไปเพราะฉะนั้นตอนนี้นี่ไง พลังงานลดเฉยเลย
เดินเฉยๆพี่ฝนไม่ต้องกระโดด
นี่ไงผ่านได้ ผ่านได้อย่างแน่นอนสบาย
พลังพอไหมเนี่ย
น่าจะพอ
ถ้าพอก็เดินตามมาได้เลยนะ
เดี๋ยวก่อนเรามาถึงชั้นที่เป็นสีเทานี่ไงบล็อกหายไปของจริง
บล็อกสีเทานี่เขาจะสลับกันแบบนี้
บล็อกหายไปเลยเขาหลอกเรานะเนี่ย
ไม่ได้บล็อกหายแต่ถ้ากระโดดไปอยู่อีกบล็อกหนึ่งอะพี่ฝนจะหล่นลงไปไง
จริงเหรอ
แต่บล็อกนี้หาย
นี่ไงบล็อกนี้หายไปถ้ากระโดดไปเมื่อกี้แล้วก็ มีหวังหล่นอย่างแน่นอนเลย
ก็ต้องหล่นอยู่แล้วกระโดดมาทางนี้เร็วเข้า
เขามีกำแพงกั้นอยู่ด้วยนะเนี่ย
ไหนกระจกอะเหรอ
ใช่มีกำแพงกระจกกั้นอยู่
ไปไหนเนี่ยพี่ฝน
ไปทางไหนต่อละทีเนี้ย
ทางนี้ทางนั้นใช่ที่ไหน
<laughs> เดี๋ยวก่อนไปผิดทางเหรอ
ย้อนกลับมาก่อน
ไปผิดทางหรอกเหรอเนี่ย
ทางนี้กระโดดขึ้นบันไดมา
นี่ไงบันไดเมื่อกี้นี้ไปผิดทาง
ตามมาเลยพี่ฝนไม่ต้องกลัว
เดี๋ยวก่อนนะ ตอนนี้เราจะต้องมีสมาธิขั้นสูง
ต้องเดินมาทางซ้ายนะ
นี่ไงผ่านมาได้เฉยเลยเพราะว่าตัวเราเล็กจิ๋วก็เลยผ่านไปได้
อาจจะต้องเหยียบเลเซอร์นะไม่งั้นพี่ฝนจะข้ามผ่านมาไม่ได้
นี่ไงบันไดก็อย่างสูงเลย
ขนาดบันไดยังใหญ่กว่าตัวเราต้องเยอะ
ใช่ตอนนี้เรามาถึงชั้นสีส้มแล้วแล้วที่สำคัญเดี๋ยวขอดู tower หน่อยก็แล้วกันว่ายังเหลืออีกกี่ชั้นกันนะ
เพจคิดว่าน่าจะเหลือประมาณสองชั้นนะ
นี่ไง เรามาถึงชั้นสีส้มด้านบนเป็นชั้นสีน้ำเงินทำไมวันนี้พวกเราเก่งจังเลย
ถ้าอย่างนั้นแล้วก็พี่ฝนจะนำไปก่อนไหมล่ะ
ใช่งั้นพี่ฝนตัดสินใจแล้ว
งั้นพี่เอกนำดีกว่า
เดี๋ยวก่อนจะไปไหน
กระโดดตามมาได้เลยตรงนี้ง่ายๆใช่แล้ว
ง่ายจริงๆเหรอ นี่ไงบล็อกนี้ง่ายจริงๆด้วยบล็อกต่อไปจะเป็นบล็อกสีน้ำเงิน
เดี๋ยวก่อนทำไมเดินลุยมาอย่างนั้นเลย
ฮะพลังงานลดอ่ะ
พลังงานจะหมดอยู่แล้วนะ
ไม่หมดไม่หมด
แน่ใจนะ
แน่ใจแน่ใจพลังงานยังไม่หมด
ตรงนี้ไปยังไงอ่ะ
เดี๋ยวก่อนนะ นี่ไงเจอเส้นทางแล้ว
อ๋อเข้าใจแล้ว
เราจะต้องกระโดดข้ามกำแพงนี่ไป
แค่กระโดดย้อนกลับมาแบบเนี้ยเหรอ
ใช่กระโดดไต่กำแพงไป
มาเลยพี่ฝนเดินตามมาได้เลย
ผ่านแล้วผ่านแล้วแบบนี้ผ่านแบบสบาย
แล้วนี่ไปไงเนี่ย
เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ทางซ้ายทางซ้าย
งั้นนำเลยแล้วกัน
นี่ไงทางซ้ายมาเร็วเข้าตามมานะตามมา
กำลังตามไปอยู่เนี่ย
นี่ไงตอนนี้บล็อกเริ่มจะเล็กลงเท่าตัวเราแล้วแฮะ
พี่ฝนระวังหล่น
นี่ไงมาทางนี้กระโดดมาได้เลย
กระโดดไปเลยจริงๆเหรอ
<laughs> ระวังระวังจะหล่นนะ
พี่เอกว่าเราแค่เดินเฉยๆก็ได้นะตรงนี้ไม่ต้องกระโดดหรอก
จะต้องกระโดดถ้าไม่กระโดดเราจะหล่นนะ
หมายถึงตรงที่เป็นชั้นเล็กๆอ่ะเราเดินได้เลยนะ
เดี๋ยวก่อนนะ ต้องหาทางไปต่อ
หาทำไมกระโดดขึ้นมาก็ได้แล้วเนี่ย
อ้าวเขาไม่ได้หลอกเราเหรอ
ไม่ได้หลอก
เขาไม่หลอกเราจริงๆนะ
นี่ไงกระโดดมาเรื่อยๆเลย
จริงด้วยบล็อกสูงชะมัดแต่ว่าพวกเราก็สามารถกระโดดได้นี่นะ
ย้อนกลับมาทางนี้พี่ฝน
ทางไหนอ่ะ
นี่ทางนี้ทางนี้
อ๋อเข้าใจแล้วนึกว่าจะต้องกระโดดไต่บันไดขึ้นไป
นั่นไงพอปีนขึ้นไปถึงด้านบนก็ถึงแล้ว
ถึงเส้นชัยแล้วใช่หรือเปล่า
ก็น่าจะใช่นะ
นี่ไงบล็อกตรงนี้จะทำให้เราพลังงานลดลงไป
ไม่โดนหรอกกระโดดข้ามได้เลย
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนนี่เรามาถึงด่านสีน้ำเงินแล้วเหรอ
เราถึงด่านสุดท้ายแล้ว
ด่านสุดท้ายวันนี้เก่งจังเลย เน่ผ่าน
แล้วนี่ไปไงเนี่ย
เราจะต้องปีนบันไดข้ามไปหรือเปล่า
ปีนขึ้นมาแล้วอ้าวตกอ่ะ
หล่นเหรอ
หล่นนะ
งั้นเดี๋ยวพี่ฝนเป็นตัวแทนของหมู่บ้านก่อนก็แล้วกัน
เอาแล้วไปได้ไงอ่ะ
นี่ไงกระโดดข้ามมาเลย
พี่เอกกระโดดดีๆต้องเดินไปข้างหน้าอีกนิดนึง
ใช่แล้วก็กระโดดข้ามมาได้เลย
อ๋อเข้าใจแล้วข้างบนมีสะพานอยู่นี่เอง
นับหนึ่งสองสาม
เออตกตกตก
เดี๋ยวก่อนไม่เป็นไรหล่นก็ไม่เป็นไร
อ้าว งั้นโดดใหม่
ใช่กระโดดถอยหลังกลับมาใหม่
เข้าใจแล้ว
เดี๋ยวก่อนนะตรงนี้ ดูท่าทางน่าจะสูงมาก
แล้วไงต่อ
ระวังให้ดี
ทำอะไรอ่ะ
ระวังให้ดีเราจะต้องกระโดดแบบช้า
กระโดดช้าๆทำไมอ่ะ
ๆนี่ไงไม่งั้นเราจะหล่นลงไปนะ
ไม่เห็นต้องกระโดดเลย
งั้นเดี๋ยวพี่ฝนค่อยๆเดินไปก่อนก็แล้วกัน
ได้ได้
เดินแบบระมัดระวัง ห้ามหายใจ
ห้ามหายใจทำไมมันเป็นบันไดตรงนี้เดินขึ้นไปได้เลย
เดี๋ยวก่อนห้ามหายใจอย่าเพิ่งหายใจ
นี่ไงพี่เอกก็เดินมาได้เลยไม่เห็นต้องกระโดด
ผ่านไหมอ่ะ
ผ่านก็เดินแล้วก็เลี้ยวได้เลยแบบเนี้ย
นี่ไงตอนนี้เรามาถึงเส้นชัยด้านบนแต่เกิดปัญหาอีกอย่างหนึ่งแล้ว
เรื่องอะไรอ่ะ
บล็อกนี้เขาจะหายไปหรือเปล่า
ต้องหายอยู่แล้ว
จริงด้วยบล็อกหายไปเฉยเลย
แล้วเมื่อไหร่จะขึ้นมาเนี่ย
นี่ไงบล็อกกำลังมาแล้ว
จะไปแล้วนะ
ระวังให้ดีนะเดี๋ยวจะหล่น
ไปได้ยังเนี่ย
มาได้เลย ผ่านไหมผ่านไหม
ผ่านอยู่แล้ว
ผ่าน ไม่อยากจะเชื่อเลยนะเนี่ยว่าตอนเนี้ยเราสามารถกระโดดได้ผ่าน
ว่าแต่ว่าด้านหลังนี่เขามีหน้าต่างด้วยเหรอเนี่ย
เขามีหน้าต่างเหรอ
ใช่แล้วหน้าต่างรูปเครื่องหมายบวกอะ
จริงเหรอ
แล้วหน้าต่างตรงนั้น ต้องมีความลับแน่นอนพี่เอกว่า
มีความลับเหรอ
ใช่แล้ว
มีความลับของจริงใช่ป่ะ
ใช่ใช่แล้วเขาให้อะไรมาด้วยเนี่ย
รู้สึกว่าเขาน่าจะมีของขวัญของรางวัลให้กับพวกเรา
มีของรางวัลตรงหน้าต่างเหรอ
ใช่น่าจะมีของรางวัลนะ
พี่เอกว่าไม่น่าจะใช่นะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนระวังให้ดีนะเขาอาจจะหลอกเรา
ข้างบนที่สูงมากเลย
เขาหลอกเราหรือเปล่า
ไม่เห็นมีอะไรเลยพี่ฝน
หรือว่ายังไม่ถึงเส้นชัยหรือเปล่า
หรือว่าข้างล่างนั่นคือเส้นชัย
ก็น่าจะเป็นไปได้นะด้านล่างนี่อาจจะเป็นเส้นชัยก็ได้นะ
แถบสีเหลืองด้านล่างน่ะเหรอ
ใช่แถบสีเหลืองข้างล่างนะน่าจะเป็นเส้นชัยเราอาจจะต้องกระโดดไปโต
กระโดดไปยังไงอ่ะ
กระโดดลงไปเลยไง
แล้วจะกระโดดลงไปยังไงให้ไปยืนอยู่ตรงนั้นได้อ่ะ
เราจะต้องกระโดดลงไปแล้วก็ถอยหลังกลับไปไง
เราถอยหลังกลางอากาศได้ด้วยเนี่ย
ก็น่าจะได้เพราะว่าตอนนี้เราอยู่ในเกมในชีวิตจริงไม่ได้นะ
อ๋อเข้าใจแล้วถ้างั้นเดี๋ยวพี่เอกกระโดดเลยนะ
เดี๋ยวก่อนยังไม่ได้พูดหนึ่งสองสามเลย
ลงมาได้เลยพี่ฝน
ลงมาได้เลยใช่เปล่าเราถึงเส้นชัยแล้วใช่ไหมอ่ะ
ไม่ใช่พอลงมาปุ๊บอยู่จุดเริ่มต้นปั๊บเลย
อยู่จุดเริ่มต้นเหรอ
ใช่แล้ว
อย่าบอกนะว่าตอนนี้เราจะต้องเริ่มต้นกระโดดใหม่อย่างนั้นเหรอ
น่าจะต้องเป็นแบบนั้นพี่ฝน
แต่เดี๋ยวก่อนแย่แล้วพี่ฝนกำลังจะหล่น
ไหนหล่น
ไม่หล่นกระโดดย้อนกลับไปได้
ถ้าอย่างนั้นไปทางนี้กันเลยดีกว่า
น่าจะเป็นเส้นชัยทางใหม่แน่นอนเลย
แน่ใจเหรอ
แน่ใจ